ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองสโหน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาครับเพื่อนๆ วันนี้มีธุระมาซื้อดินเหนียวที่บ้านด่านเกวียน เพื่อที่จะเอาดินเหนียวไปให้เด็กซ้อมปั้นนะครับ ก็เลยแวะมาที่บ้านหนองสโหน เพราะว่าบ้านหนองสโหนนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผา และก็ช่วงนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของงานปูนปั้นครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับงานปูนปั้นต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ติดกับถนนโชคชัยนครราชสีมานะครับ อยู่ข้างทางเลยนะครับ เข้ามาในหมู่บ้านก็ลึกประมาณกิโลกว่าๆ สองข้างทางก็จะเป็นร้านรวงที่ขายผลิตภัณฑ์งานฝีมือนะครับ หรือว่างานประติมากรรม งานปูน งานดิน งานหินนะครับ เพื่อที่จะนำผลิตภัณฑ์หรือว่างานศิลปะ งานประติมากรรมนี้ไปตกแต่งอาคารบ้านเรือนสำนักงานต่างๆนะครับ และผมก็มาสะดุดตาที่ร้านปูนปั้นนะครับ ที่เขาปั้นท้าวเวสสุวรรณซึ่งมีขนาดใหญ่มหึมาเลยครับ พอดีเห็นช่างกำลังลงสีหรือว่าแต่งงานผลงานอยู่นะครับ ตกแต่งผลงานเก็บรายละเอียดนะครับ ก็เลยแวะมาดูวิธีการเทคนิควิธีการในการตกแต่งงานเก็บรายละเอียดของงานนะครับ งานปูนที่เราเห็นต่อหน้าตรงนี้ก็คือถอดออกจากแม่พิมพ์นะครับ มีแม่พิมพ์ ซึ่งก่อนที่จะมาเป็นแม่พิมพ์ก็ต้องปั้น อาจจะปั้นด้วยดินเหนียวหรือว่าปั้นด้วยขี้ผึ้งก่อนนะครับ แล้วก็ทาด้วยยางพาราหรือว่าซิลิโคนแล้วแต่ช่างจะเลือกใช้นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นช่างกำลังตกแต่งพื้นผิวนะครับ ด้วยปูน ใช้ปูนตกแต่งพื้นผิวใช่ไหมครับพี่ ดูช่างกำลังตกแต่งพื้นผิวอยู่นะครับ เก็บรายละเอียดในส่วนที่มันแตกที่มันแหว่งเว้านะพี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายใกล้ๆนะครับ
จ้ะ
อ่าน้ำยาที่ทาคือน้ำยาอะไรครับ
อาร์ พี เอส จ้ะ
คล้ายๆกาวใช่ไหม
ค่ะ กาวกับปูน
อ๋อเพื่อให้ให้ปูนมันติด
ค่ะ
ให้ปูนใหม่ติดกับปูนเก่าเนาะ
ค่ะ
ปูนนี้เขาเรียกว่าปูนอะไรครับ
ปูน ปูนฉาบปูนก่อเนี่ยค่ะ
ปูนฉาบปูนก่อธรรมดาเนาะ
ค่ะ
อ๋อ แต่ว่ามามาทาด้วยน้ำยา
ค่ะ
เขาเรียกน้ำยาอะไรพี่รู้ชื่อไหม
อาร์ พี เอส จ้ะ
น้ำยาอะไรนะ
อาร์ พี เอส
อาร์ พี เอฟ
จ้ะ
เขาทาด้วยน้ำยา อาร์ พี เอฟ ครับเพื่อนๆ เพื่อให้ปูนใหม่ยึดเกาะกับปูนเก่า ถ้าไม่ทาน้ำยาปูนจะไม่เกาะเลยเนาะ ปูนจะไม่ติดนะครับ นี่คือใบหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งตอนนี้มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องโชคลาภต่างๆ ที่พวกเราเห็นข่าวกันบ่อยๆนะครับ นี่คือลวดลายที่ตกแต่งนะครับ เขาเรียกว่างานประติมากรรมลอยตัวนะครับ โดยใช้เทคนิควัสดุปูน หล่อขึ้นมาจากแม่พิมพ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่พิมพ์กันนะครับ นี่คือลักษณะปูนที่ช่างเขาใช้ครับ เอ๊ะเหมือนไม่ใช่ปูนก่อนะมันเหมือนเหมือนปูนอะไร
ปูน ปูนมือค่ะผสมน้ำแล้วก็ทำน้ำยา
อ๋อ นี่น้ำยาครับเพื่อนๆ
แล้วผสม
นี่นี่นี่มาดูน้ำยาครับ นี่คือน้ำยานะครับ เนี่ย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  อาร์ พี เอฟ
อาร์ พี เอส
อาร์ พี เอช อ๋อ นี่คือน้ำยาที่เขาผสมกับน้ำแล้วก็ผสมกับปูนก็ได้ออกมาอย่างนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม แต่ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ ไม่งั้นกัดกัดมือเนาะ วิธีการตกแต่งนะครับ ที่แกะพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ ก็มาแต่งรายละเอียดนะครับ อย่างเช่นเห็นไหมครับ ครึ่งหลังกับครึ่งหน้าเอามาประกบกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมาต่อหูต่ออาชฎาข้างบนนะครับ ให้เรียบร้อย นี่ก็เป็นส่วนของเศียรกับลำตัวนะครับ ครับ ออกจากแม่พิมพ์เดียวกันก็จะมีขนาดแล้วก็ลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ ดูหน้าเกรงขามครับ ที่บ้านหนองสโหนนะครับเพื่อนๆ ท่านไหนสนใจงานประติมากรรม เพื่อที่จะเอาไปตกแต่งศาสนสถาน หรือว่าเอาไปตกแต่งบ้านเรือนนะครับ มีให้เลือกให้ชมนะครับ หลากหลายสไตล์รูปแบบสำหรับร้านนี้ก็จะเป็นลักษณะของรูปแบบงานประติมากรรมไทยนะครับ งานศิลปะไทยนะครับ งานปูนปั้นลอยตัวครับ นี่คือแม่พิมพ์นะครับ มีลักษณะแม่พิมพ์ครับ น่าจะเป็น อ๋อ ปูนปลาสเตอร์ครับ ปูนปลาสเตอร์ที่รองรับยางอีกทีหนึ่งครับ นี่เขาเอามาประกบกันครึ่งต่อครึ่งนะครับ นี่ ครึ่งบน แล้วก็ครึ่งล่างครับ แล้วก็มาประกบกัน แล้วก็จะมาตกแต่งตัดพวกนี้ออก แล้วก็เก็บรายละเอียด โดยการใช้ปูน เหมือนที่พาเพื่อนๆชมเมื่อกี้ ช่างที่เขาทำนะครับ อ่า นี่คือลวดลาย อ่า เรามาดู แม่พิมพ์จริงๆเลยนะครับ นี่คือแม่พิมพ์ครับ เพื่อนๆครับ อ่า นี่คือแม่พิมพ์ ทำจาก ยางพารานะครับ นี่คือยางพารา ทาหลายๆรอบนะครับ ทาลงไปในต้นต้นฉบับ หรือว่าต้นแบบอาจจะทำจากดินนะครับ ดินเหนียว แล้วก็ดึงดินเหนียวออก ก็จะได้เป็นลวดลายตามที่ปั้นนะครับ ก็จะกลวงลงไปอย่างนี้ เพราะว่าเราดึง ดินเหนียวออกนะครับ แล้วก็เอาปูนมาเทลงไปในนี้ นะครับ แต่ว่าต้องเท ด้านหน้าครึ่งหนึ่งด้านหลังครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาแบ่งแบ่งแม่พิมพ์ออกนะครับ เพื่อที่จะเทได้นะครับ พอเทออกมาก็จะมาต่อกันประกบกันนะครับ ก็ร่องรอยการประกบกันครับ แล้วก็จะตัดแต่งตรงนี้ออก แล้วก็ตกแต่งด้วยปูนอีกทีหนึ่งนะครับ ปูนเคลือบน้ำยาผสมน้ำยา นะครับ นี่คือร่องรอยที่มาประกบหน้าหลังครับ เห็นไหม ด้านหน้าและด้านหลังครับนะครับ ทีนี้เขาก็จะตกแต่งตัดส่วนนี้ออกนะครับ ส่วนแขนกับส่วนลำตัวก็ ก็คนละส่วนนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ร่องรอยนะครับ ก็จะตัดแต่งตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดู การเตรียมแม่พิมพ์ก่อนที่จะเทปูนนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่คือแม่พิมพ์ครับเพื่อนๆแม่พิมพ์จากยางพารานะครับ เห็นแม่พิมพ์ไหม นี่คือแม่พิมพ์ที่ยืดหยุ่น และก็ในส่วนที่เป็นโครงสร้างของแม่พิมพ์ก็คือปูนปลาสเตอร์ กับอาจจะเป็นซิลิโคนนะครับ แข็งๆเพื่อที่จะรองรับไม่ให้แม่พิมพ์ ยืดหยุ่นนะครับ ให้แม่พิมพ์แข็งแรงนะครับ เพราะว่ามีฐานรองรับ แล้วก็จะเทปูนลงไปนะครับ ก่อนที่เขาจะ เทปูนลงไป เขาก็จะ ใช้น้ำยาเคลือบ ทีนี้เขาเรียกน้ำยาเคลือบใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
เขาฉีดเพื่ออะไร
ให้มันก็ให้ยามันก็ครับ
อ๋อ ตัวนี้เขาฉีดน้ำยา เขาเรียกน้ำยาอะไรรู้ชื่อไหม ไหนไหนขอดูหน่อย อ๋อไหนไหน ซิลิโคนสเปรย์อ๋อสเปรย์ซิลิโคนครับสเปรย์ซิลิโคน ก็เตรียมครับ เขาเขาฉีดให้มัน
ชิมไปแล้ว
มีประโยชน์ยังไงนะพอรู้ไหม
ทำให้มันลื่นไม่ให้มันเกาะ
ให้มันถอดปูนง่ายใช่ไหม
ใช่
อ๋อรู้แล้วครับ เขาจะฉีดซิลิโคนสเปรย์เขาบอกว่าเวลาเทปูนลงไปแล้วมันจะถอดออกง่ายครับ เห็นไหมครับ นี่คือแม่พิมพ์ยางพาราตัวนี้ก็เป็นปูนปลาสเตอร์หรือว่าซิลิโคนอ่ะซิลิโคนนะครับแข็ง เพื่อจะรองรับน้ำหนักของปูนได้ เห็นไหม นี่คือโรงงานถอดพิมพ์เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเขาถอดพิมพ์กันครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ขั้นตอนการเทปูนครับ เทปูนลงไปในแม่พิมพ์ ซึ่งแม่พิมพ์นั้นก็มีปูนปลาสเตอร์หรือว่าซิลิโคนรองรับโครงสร้างนะครับ ในการผสมปูนเขาจะใส่ใยอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นใยมะพร้าวเพื่อให้ปูนมัน ไม่แตกเพื่อให้ยึดกันนะครับ เป็นใยมะพร้าวเห็นไหมครับ อ่านั่นคือใยมะพร้าวครับขออนุญาตนะครับ อ่านี่คือใยมะพร้าวที่เขามาผสมกับเนื้อปูน เพื่อให้ปูนมีความเหนียวไม่แตกนะครับ ทีนี้ก็เป็นฐาน ฐานรองรับแม่พิมพ์นะครับฐานรองรับแบบนี้ครับ พอเทเสร็จแล้วเขาก็จะมัดด้วยเชือกครับ เขามัดเชือกไว้ ครึ่งครึ่งหน้ากับครึ่งหลังนี่ครับเห็นไหมเขาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งหน้าครึ่งหลัง อ่านี่คือบรรยากาศของโรงงาน การเทพิมพ์ปูนนะครับ เขาเรียกว่าโรงหล่อก็ได้นะครับโรงหล่อ โรงหล่อปูนครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบๆบรรยากาศการทำงานของช่างครับ หน้าร้านก็จะโชว์ งานประติมากรรมไทยท้าวเวสสุวรรณนะครับ สูงประมาณ น่าจะ สิบเมตรได้มั้ง สูงประมาณสิบเมตรครับ เท่ากับ เกือบสูงเท่ากับเสาไฟฟ้าพอดีเลยครับ นี่คือหน้าร้านนะครับหลังร้านก็จะมีคนงานช่าง ตอนนี้กำลังฉีดสเปรย์แสดงว่าเตรียมที่จะเทพิมพ์แล้วครับ ส่วนด้านหลังร้านลักษณะนะครับ ก็จะมีงาน ประติมากรรม สิงสาราสัตว์ งานปูนนะครับ เห็นไหมครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> ถ่ายไปให้เด็กนักเรียนดู
ไม่กัดหรอกค่ะ
ทางนี้ช่างทำอะไรครับทางนี้ กำลังตกแต่งรายละเอียดงานปูน นะครับ พระราหู นะครับราหูอมจันทร์ครับนะ ช่างเขาก็จะเอา ฟองน้ำชุบน้ำ นะครับ แล้วก็มาถูที่ผิว ที่ผิวของเนื้อปูนแล้วก็จะเอาปูนมาแปะใช่ไหมครับ อ่านี่เขาถูตรงนี้ครับให้เกิดความชื้น เห็นไหมเพื่อที่เอาปูนใหม่มาตกแต่งมันจะได้เกาะครับ ช่างเขาจะสวมถุงมือนะ เห็นไหมครับขออนุญาตถ่ายใกล้ๆนะครับ แล้วก็ ส่วนที่แบ่งเบ้าเห็นไหมครับ ส่วนที่แตกเวลาแกะพิมพ์ในส่วนที่มันเล็กๆซอกลึกๆเวลาถอดพิมพ์ออกมามันจะหลุดจะแตกนะครับเขาก็จะมาตกแต่งรายละเอียดตรงนี้แหละครับ เราเรียกงานตกแต่งนะครับ ทีนี้ปูนครับ ปูนนี้ก็จะผสมน้ำแล้วก็ผสมน้ำยาใช่ไหมครับ เห็นไหมครับลักษณะปูนผสมน้ำและผสมน้ำยา น้ำยาผสมปูนครับเพื่อให้ ปูนมีความเหนียวแล้วก็ยึดติดกับปูนเก่าที่เราตกแต่งเห็นไหมครับร่องรอยการตกแต่ง เห็นไหมครับ เครื่องมือเขาครับ ต้องสวมถุงมือด้วยนะครับไม่งั้นปูนกัดมือเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมครับสวมถุงมือ ช่างก็จะทำอย่างนี้แหละครับทั้งวัน เท่าแก่จะช่างเป็นจ้างเป็นรายวันใช่ไหมช่าง
ใช่ค่ะ
หรือหรือเหมา
รายวัน
รายวันเนาะ ขออนุญาตถามเขาจ้างวันละเท่าไหร่ งานงานฝีมือเรา
หนู หนูเป็นลูกสาว <chuckles> แต่ว่าสามร้อย
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
<laughs> ขนาดเป็นลูกสาวยังให้สามร้อยนี่เออ ต้องเพิ่มให้แล้วแหละเนี่ยต้องสักห้าร้อยไปเนี่ยเออ งานฝีมือนะครับงานใจเย็นนะเนี่ย นี่ลูกสาวของเท่าแก่เลยครับร้านนี้เลยใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ชอบไหมทำงานอย่างนี้ ทำไมถึงชอบ
ช่วยงานที่บ้าน
มันสบายใจดีเนาะ ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใครเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำงานฝีมืออยู่กับ สมาธิตกแต่งรายละเอียดงานศิลปะสวยๆครับงานปั้นปูน ที่เทออกมาจากแม่พิมพ์ครับนะ พระราหู ราหูอมจันทร์ครับ อ่าโดยรวมๆแล้วร้านนี้ก็จะเป็นงานประติมากรรมไทยมีชื่อร้านไหม
ร้านอาทิตย์หินทราย
อะไรนะ
อาทิตย์หินทราย
ร้านอาทิตย์หินทรายนะครับชื่อร้านนะครับที่บ้านหนองสโหน อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากได้งานปูนปั้นสวยๆโดยเฉพาะแนว ประติมากรรมไทยนะครับมาที่ร้านนี้เลยครับ สวยมากครับ น้องยังเด็กๆอยู่นะนี่ ใช่ไหม อายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ เห็นไหมครับ นี่ ยี่สิบเองครับ ได้ทำงานอยู่ที่บ้านตัวเองเนาะ ความสุขของคนทำงานศิลปะครับ มีความสบายใจมีความสงบครับ มีสมาธิด้วย ขอบคุณมากครับน้องครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ นี่ถ้าตกแต่งเสร็จแล้ว อ๋อ ตัวนี้เตรียมตกแต่งครับ สงสัยท่านนั้นอาจจะเป็นเจ้าของร้านหรือมั้ง อาจจะเป็นคุณแม่น้องคนนี้ <laughs> สวัสดีครับ นี่เจ้าของร้านครับ ข้างหลังก็จะเป็นงานประติมากรรมสากลเลยครับ นี่สิงสาราสัตว์เยอะแยะเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อ อยากจะชมงานศิลปะเพื่อที่จะเอาไปตกแต่งองค์กร ตกแต่งบ้านนะครับ มีให้เลือกทั้งงานไทยแล้วก็งานสากลนะครับ เชิญไทย บ้านหนองสโหนครับ มีชื่อเสียงในเรื่องงานปูนปั้นนะครับ แต่ก่อนหนองสโหนนี่เขา อ่า เครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมครับ
เป็นปูนค่ะ ปูนปั้นเลยค่ะ ถ้าดินเผาจะอยู่ที่ด่านเกวียน
อ๋อ ทีนี้ด่านเกวียนแต่ก่อนเป็นเครื่องปั้นดินเผา ตอนนี้ก็เน้นในเรื่องเครื่องปั้นดินเผา หนองสโหนแต่ก่อนหน้านี้ผมมาก็เป็นเครื่องปั้นดินเผานะ แต่ตอนนี้พัฒนาการไปเป็นงานปูนเนาะ
ค่ะก็มีบ้างค่ะ
ส่วนใหญ่ครับ ก็จะปรับตัวไปตาม อ่า ความนิยมในการบริโภคงานศิลปะของประชาชนเนาะ คนเขาชอบงานปูนปั้นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าคงทนกว่าดิน ดินเผาจะมีอายุการใช้งานที่สั้นกว่า แต่ถ้าเป็นงานปูนก็จะมีอายุที่ยาวนานนะครับ สบายใจเลยเนี่ย อันนี้เจ้าของร้านเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ ชื่อร้านอะไรนะ
อาทิตย์หินทรายค่ะ
ร้านอาทิตย์หินทรายนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจผลงานประติมากรรมสวยๆนะครับ ทั้งงานปูนงานหินก็มีใช่ไหม
งานปูนนะคะ แต่ว่าเขาเรียกเป็นหินทราย
อ๋อ งานปูนแต่เขาเรียกเป็นหินทรายครับ คำศัพท์ของเขา ครับผม ขอบคุณมากครับ เขาฉีดเอ่อซิลิโคนสเปรย์เพื่อให้ดึงปูนออกง่ายใช่ไหม ดึงพิมพ์ออกง่าย อ๋อ ครับครับครับ ขอบคุณมากครับ ที่เขาฉีดสเปรย์ซิลิโคนนะครับ เขาเรียกซิลิโคนสเปรย์เพื่อให้ดึงปูนออกง่ายนะครับ เวลาปูนแห้งหลังจากที่เทพิมพ์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ช่างกำลัง มักขม้นในการทำงานครับ ซิลิโคนสเปรย์ครับเขาฉีด แสดงว่าวันนี้ต้องได้เทปูนแล้ว วันนี้ใช่ไหมจะเทปูนลงแม่พิมพ์
เทวัน
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้อ๋อ
วันนี้ประกอบหนึ่งวัน
อ๋อวันนี้ประกอบไว้
ครับผม
แสดงว่าต้องประกบไว้เลยใช่ไหม
อย่างละวัน ครับ
ประกบทั้งหน้าและหลังใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ยัดกระดาษกันรั่ว
อ๋อ ทีนี้เราเทปูน เราลงไปข้างในตัว ตัวองค์พระเนี้ยแล้วเราก็ไปฉาบปูนใช่ไหม หรือเทลงไปเลย
ก็ เทลงไปเลยครับ
อ๋อมันไม่ตันเหรอ
ไม่นะมาประกบกันมันก็เป็นงานตันเลยครับ
อ๋อแสดงว่านี่นี่คืองานตันเลยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแสดงว่าน้ำหนักนี่หนักมากอ๋อแสดงว่าเขาเทตันเลยครับ อ๋อเขาเทตันเลยครับเนี่ย อ๋อ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการทำงานของช่าง นะครับช่างหล่อ ของร้าน นะครับหน้าร้านเขาครับ จะมีท้าวเวสสุวรรณโชว์อยู่ครับ นะครับ